กินเยอะๆเลยครับเพราะในหม้อยังมีคือ ครับกินเยอะๆเลยครับปลายกเป็นตัวเลยครับคือ ในหม้อยังมี อีก เยอะครับ
วันนี้ ต้มปลาทูนะเป็นปลาทูใช่ไหมเนี่ย
ปลาทูครับ
อืม
เดี๋ยววันไหนผมจะต้มมา
อืม ปลาทู
ครับ
อันนี้ก็เป็นแจ่ว
ครับเป็นแจ่วครับ
ทำไมแจ่วกับปลาทูต้มยำปลาทูมันต้องมาด้วยกันนะครับ
มันคู่กันครับมัน
อ๋อ
เหมือนกับอันนี้นะ พระเอกอันนี้นางเอก ครับ
อุ้ย
อันนี้นางเอกอันนี้พระเอกครับใช่
เผ็ด ทั้งคู่เลยนะเนี่ยรสชาติ
ใช่รสชาติต้องจัดจ้านครับ
จัดจ้านวันนี้
ต้องจัดจ้านคือไม่จัดจ้านไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเราดูแจ่ว
คือ คือ สุดสุดจริงๆครับตัวเนี้ยสุดจริงครับ
แจ่วเนี่ยฮะคือที่ทำเนี่ยข้อเด่นก็คือ ไม่แหลกนะ
ไม่แหลกครับหยาบๆครับ
อืม
คือหยาบๆเพื่อจะได้มีการเคี้ยว
อืม อืม
หอมบ้างกระเทียมบ้างแล้วก็พริกบ้างครับ
ครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยมีหอม
สุดยอดมากครับผม
อืมรสชาติจัดจ้านมาก
ครับ จัดจ้านครับ
มาดูตรงนี้ เดี๋ยวขอซดไอ้น้ำเนี่ยร้อนๆเนี่ย
ครับ หอมพริกหอมพริกแห้งคั่ว
โอ้โหหอมหอมมาก
ครับ หอมพริกแห้งคั่วครับ
เดี๋ยว แล้วทีนี้ก็เนื้อปลา
ครับเนื้อปลาครับ
เนื้อปลาเนื้อปลา
นี่ครับ
เนื้อปลาต้องคู่กับน้ำใช่ไหม
ครับต้องคู่กับน้ำครับ
เออ
ครับผม
อ๋อน้ำนี้มานี่
ครับครับผม
อือหือ
สุดยอดมากครับ
อืม
อันนี้คือปลาทูนะครับ
รสชาติ
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะ
อืม
ทำ ปลาทับทิมต้มยำ
อืม
ปลาทับทิมอย่างนี้นะครับ น้ำข้น
เดี๋ยว
ครับ
ขอ วันนี้ขอแซ่บๆเลยนะ
ครับ
ขอเข้มข้นหน่อย
นะครับสุดยอดมากครับ
อืม
ครับ โอ้ยภาพชัดมากครับโอ้โห
อื้อฮือ อืม
สั่งได้ทุกเมนูครับ
โอ้โฮ
โอ้
อื้อฮือ
ความอร่อยเป็นไงบ้างครับ
อื้อฮือ
สุดที่
สุดมากเลย
บรรยายใช่ไหมครับ
เพราะอย่างงี้กับข้าวอร่อยมากเลย
ครับ
กินกับข้าว
ครับ
ร้อนๆ อืม
สุดยอดครับ วันไหนต้องชวนเพื่อนๆ
อืม
มาทานสักวันแล้วครับ <chuckles> รสชาติ
ต้องมา
ครับ
เพื่อนๆที่อยากจะลองแบบร้อนๆแบบสดๆแบบเนี้ย
ครับต้องมาสัมผัสครับ
อืม
รับรองแบบสุดจริงครับ แจ่ว สุดยอดมากครับมันอร่อยมันหวานหวานมะเขือเทศ
อืม
หวานมันจะไม่มีเค็มเลยนะครับ
อืม
รสชาติมันจะ นัวเลยครับ
คือ
<chuckles>
เดี๋ยววันไหนจะพาท่าน ชมแบบตอนทำ
อาครับ
ขั้นตอนการทำด้วยแล้วก็สำเร็จแต่วันนี้ให้ท่านดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ <chuckles>
ก็ เป็นคลิป
ครับ
สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
แล้วพบกันต่อไปนะครับที่ไร่วิบูลย์เพ็งครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยครับเพื่อนๆครับ
ครับ อาหารธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ
อืม
<chuckles>
โอ้โฮ ค่ำคืนนี้ครับ